กลุ่ม ที่ผมใช้คำว่า New Consumer นะครับที่เป็นคนเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารอย่างในสมาร์ทโฟนนะครับในเรื่องของโลกดิจิทัลนะครับที่สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มพวกเขาได้ตอบสนองในเรื่องของคุณภาพ ของสินค้านะครับที่ต้องเป็นสินค้าที่ เรียกว่าเน้นในเรื่องของคุณภาพอย่างเช่นเราเองมีออกสินค้าในเรื่องของตัวคาบูเซชาไม่ทราบว่าท่านได้ชิมดูนะครับก็ จะเป็นสินค้าที่เป็นเขาเรียกว่า Green Tea ในเกรดพรีเมียมนะครับที่เราอยากจะเจาะในตัว segmentation ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้นำที่ lead นะครับในทางด้านตลาดชาเขียวโดยรวมฉะนั้นทุกท่านจะเห็นนะครับว่าเราเองก็ทำได้ค่อนข้างครบนะครับในทุกๆด้านนะครับอย่างที่ทางท่านกรรมการผู้จัดการทางคุณวรุตเองได้เรียนต่อทุกๆท่านนะครับจะมีประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมก็บอกว่าในเมื่อที่เราเองเป็นผู้นำเราต้องการที่จะเน้นในเรื่องของนวัตกรรมเท่ากับเราต้องเป็นผู้ที่ริเริ่มเรื่องใหม่ๆนะครับอย่างเช่นคากาชิที่มีท่านผู้ถือหุ้นท่านหนึ่งถามถึงขึ้นมานะครับเป็นการที่ทดลองเอาอาหารของสไตล์ญี่ปุ่น ลงไปในประเทศของ คิว เอส อาร์ ที่เรียกว่าเป็น Quick Service Restaurant นะครับเพื่อเราคิดว่านะครับในเรื่องของพวก Fast Food นะครับเราสามารถที่จะเก็บตกตลาดใน segment นี้ได้ด้วยนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับว่ากลุ่มตลาดตรงนั้นเนี่ยบังเอิญสถานการณ์บ้านเมืองอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่า สอดคล้องสอดรับกับในตัวแผนธุรกิจของเรานะครับเนื่องจากว่าตลาดโดยรวมเองสภาพเศรษฐกิจก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าขับเคลื่อนไปในทิศทางที่เติบโตมากนักนะครับฉะนั้นทำให้หลายๆอย่างเนี่ยเราก็ต้องปรับแผนของเรานะครับไปตามสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็อยากจะเรียนเพื่อให้ท่านท่านผู้ถือหุ้นได้ มั่นใจนะครับว่าทางด้านคณะกรรมการแล้วก็ทางด้านฝ่ายบริหารจัดการเนี่ยจริงๆเราเน้นให้ความสำคัญนะครับต่อสถานภาพของทางโออิชิของเราที่ต้องการให้ยืนหยัดนะครับเป็นผู้นำนะครับทั้งทางด้านเครื่องดื่มแล้วก็ทางด้านอาหารนะครับสำหรับในธุรกิจที่เป็นในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็ทุกท่านเองคงได้รับข่าวสารแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ครับอาจจะตอบได้ไม่ครบถ้วนตรงใจกับทุกๆท่านนะครับแต่อยากจะเรียนว่าตามปกติทางฝ่ายบริหารของทางโออิชิเองเรามีการพบปะนะครับกับทางด้านนักลงทุนนะครับอยากจะเรียนเชิญให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเข้าร่วมนะครับแล้วเราจะลงวิเคราะห์ในรายละเอียดมากกว่านี้นะครับก็สำหรับในวันนี้อาจจะขออนุญาตได้ทำหน้าที่เพราะว่ารักษาเวลาจากที่ทางท่านประธานได้ถามถึงว่าเราพยายามอยากจะรักษาแค่เพียงแต่อยู่ในเนื้อวาระของเรานะครับเพราะว่ายังมีท่านผู้ถือหุ้นหลายๆท่านที่อาจจะมีภารกิจต่อไปนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะในข้อมูลที่ได้เรียนชี้แจงให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตอ่าน ผลคะแนนนะคะของวาระที่สิบนะคะ พิจารณาอนุมัติการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของบริษัทข้อ